ผมชอบผู้กองธรรมนัสแกชอบถ้าอยากจะมีเรื่องกับผมนี่เอ่ออย่าปากกล้าขาสั่น ชวนไปกินข้าวเย็นที่พะเยาแล้วก็ นะที่ตากใบนราธิวาส ผมว่านะอ่าผู้กองเนี่ยเป็นคนใจถึงพึ่งได้นะ ผมชมนะครับ ผมไม่ได้ว่าแกนะแกนะครับเห็นคุณธนดลแกพูดเมื่อคืนรายการคุณจอมขวัญผมไปดูทาง ติ๊กต็อก แกคุณจอมขวัญถามเกี่ยวกับเรื่องผู้กองธรรมนัสธนดลธนดลเนี่ยเป็นทนายของเขาเขาบอกว่าอะไรทางที่ดีก็อย่าไปวิจารณ์ผู้กองธรรมนัส นะครับไปวิจารณ์คนอื่นพูดง่ายนะเพราะว่าวิจารณ์ผู้กองธรรมนัสแล้วเนี่ยคุณจะต้องมีความยากลำบากฟังธนดลเขาพูดนะผมได้ฟังแล้วผวาเลย ไม่กล้าวิจารณ์ผู้กองธรรมนัสเลยขออนุญาตยกยอปอปั้นแทนแล้วกันนะ นะตำหนิติเตียนท่านไม่ได้นะท่านจะชวนไปตากใบนราธิวาสแล้วก็ พะเยา นี่ผมฟังธนดลก็ให้สัมภาษณ์คุณจอมขวัญนะผมฟังแล้วผวานะผมว่าคิดว่า <coughs> นะครับนึกถึงผู้กองธรรมนัสเนี่ยนึกถึงฮุนเซนเลย เราก็ไม่รู้ว่าผู้กองธรรมนัสกับฮุนเซนมันต่างกันยังไงนะครับเพราะฮุนเซนนี่วิจารณ์ไม่ได้นะใครวิจารณ์นี่แม่งทำไมเนี่ย นะเอาไปขังหมดฮะอินฟลูเอนเซอร์ใครจะใครเอาไปขังหมด นะครับเอาไปขังหมดนะอันนั้นเขาจับขังเลยฮุนเซน บางคนถอนสัญชาตินะยึดที่ยึดดินแล้วผู้กองธรรมนัสนี่ใครวิจารณ์เนี่ยเป็นไง ธนดลบอกว่าก็ต้องเดินทางไกลหน่อยนะ ไปพะเยากินข้าวเย็นหรือไม่จะกินข้าวเย็นที่ตากใบนราธิวาสผมฟังธนดลพูดเนี่ยโอ้โหผมดูแล้วเนี่ย นะผู้กองธรรมนัสเนี่ยเป็นรองนายกที่ untouchable หรือเปล่าแตะต้องไม่ได้เนี่ย คล้ายๆกับสมเด็จฮุนเซนหรือเปล่าผมฟังนะเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ใส่ร้ายนะนี่ผมลอกคำพูดรายการจอมขวัญมาจอมขวัญก็สัมภาษณ์ธนดลเนี่ยผมฟังแล้วผมก็ อ่านะ จำไว้นะแล้วก็อย่าไปวิจารณ์ผู้กองธรรมนัสเรายกยอปอปั้นไป นะครับการยกยอปอปั้นเนี่ยฟ้องไม่ได้เพราะเขาไม่เสียหายนะครับเพราะนั้นก็ยกยอไปวิจารณ์ไม่ได้เราก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ฝากผู้กองธรรมนัสในการที่จะนะครับเอ่อนะครับให้สัมภาษณ์ทำนองดุดัน นะครับว่าใครวิจารณ์ต่างๆเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบคดีอยู่ที่พะเยาเนี่ยผมว่าเอ่อการให้สัมภาษณ์แบบนี้อาจจะไม่ได้เป็นผลดีกับท่านหรือเปล่าเพราะท่านกำลังต้องการความนิยมกับประชาชนเนี่ย นะครับนะด้วยความเคารพนะไม่กล้าวิจารณ์กลัวจะต้องไปกินข้าวเย็นที่ตากใบนราธิวาสเอาเป็นว่า ตั้งคำถามมายังท่านแล้วกันว่าถ้าท่านมีสไตล์ดุดันแบบนี้สองร้อยเจ็ดสิบคดีพวกที่วิจารณ์ผม ในทางที่ผมเสียหายหมิ่นประมาทเนี่ยแจ้งความฟ้องร้องไว้สองร้อยเจ็ดสิบคดีเนี่ยโอ้โหเยอะนะ ธนดลก็บอกเยอะเขามีตัวแทนประจำจังหวัดเลย นะชื่ออะไรคุณอาทิตย์หรืออะไรผมฟังรายการคุณจรฝันเนี่ยอันนี้ผมขออนุญาตเอาคำพูดเข้ามานะไม่ต้องฟ้องผมนะเขาบอกว่าเขามีตัวแทนนะ คอยมอนิเตอร์คอยดูนะคนไหนวิพากษ์วิจารณ์เสื่อมเสียปุ๊บแจ้งความฟ้องโอ้โหฟังแล้วมัน น่าหวาดเสียวนะ นะพอเห็นผู้กองธรรมนัสเนี่ยผมนึกถึงสมเด็จฮุนเซนนะใครวิจารณ์ฮุนเซนปุ๊บเป็นไงจับไปขัง นะบางคนถอนสัญชาติยึดบ้านยึดช่องนะกัมพูชานี่วิจารณ์ผู้นำไม่ได้แต่ผมเชื่อว่า ผู้กองธรรมนัสน่าจะวิจารณ์ได้จริงไหม นะครับนะเพราะว่าท่านเป็นรัฐมนตรีท่านกระทรวงเกษตรท่านบริหารไม่ดีก็น่าจะวิจารณ์ได้นะผมว่านะผมว่าท่านไม่ว่าอะไรละ นะถ้าเป็นไปได้อย่างที่ผมบอกนะผมจะพูดทุกวันนะให้ผู้กองไปถอนแจ้งความประชาชนให้หมดเลยสองร้อยเจ็ดสิบกว่าคดีอะไรเนี่ย นะครับแล้วที่ฟ้องคุณติ่ง นะครับนะช่องอะไรเวิร์กพอยต์อะไรต่างๆถ้าถอนได้ก็ดีนะ นะครับเพราะว่าเราเป็นนักการเมืองเนี่ยน่าจะน่าจะตรวจสอบได้โปร่งใส นะครับเพราะเราเป็นบุคคลสาธารณะก็ฝากผู้กองธรรมนัสเนี่ย ผมเคยเจอ ท่านนะครับนะท่านเป็นคนแบบตรงไปตรงมานะเป็นคนเอาพวกเอาพ้องนะมี connection เพื่อนเดือดร้อน ท่านก็ช่วยข้อดีก็เยอะนะ นะผู้กองเนี่ยใจถึงเนี่ยพูดง่ายใครเป็นพรรคเป็นพวกก็ดูแลหมด เนี่ยทุกวันนี้ก็ ทั้งคนจากเพื่อไทยคนจากพรรคนู้นพรรคนี้ก็ไปอยู่กับท่านเยอะเพราะท่านดูแลหมด นะครับข้าวปลาอาหารอะไรต่างๆดูแลดี <laughs> นะครับนะก็ฝากดูแลประชาชนด้วย นะอย่าไปบอกว่าเดี๋ยวจะไปฟ้องประชาชนสองร้อยเจ็ดสิบอะไรต่ออะไรเนี่ย นะครับแล้วคุณจอมขวัญก็ถามธนดลว่าทำไมผู้กองให้ไปกินข้าวเย็นที่ ตากใบนราธิวาสไปแจ้งความไกลจัง นะครับธนดลก็บอกให้เกิดความยากลำบากโอ้ฟังแล้วก็อืมเพราะฉะนั้นใครที่วิจารณ์ผู้กองธรรมนัส นะท่านจะต้องได้รับความยากลำบากในการเดินทางอันนี้ธนดลก็พูดกับจอมขวัญนะผมไม่ได้พูดเองนะ ก็คงไม่ต้องฟ้องผมนะ ผมแก่แล้วหกสิบสอง หกสิบสามแล้วไปไกลไม่ไหวไขข้อไม่ค่อยดีนะธนดล เป็นคนเก่งนะธนดลเนี่ยก็เคยทำงานกับพี่เสรีพิสุทธิ์มาก่อน ด้านกฎหมายด้านหาพยานหลักฐาน connection ส่วนราชการใช้ได้เลยนะขออนุญาตนะครับยกยอปอปั้นนะครับไม่กล้าวิจารณ์กลัวจะต้องไปเดินทางยากลำบากโอ้กรุงเทพ ตากใบนี่กี่กิโลครับใครรู้บอกเนี่ยกรุงเทพพะเยากี่กิโลเสียค่ารถเยอะนะ ครั้งแรกไปรับทราบข้อกล่าวหาครั้งที่สองไปพบตำรวจพาส่งอัยการครั้งที่สามไปรายงานตัวอัยการน่าจะประมาณห้าหกครั้งฝ่าจะฟ้องเนี่ย หมดเงินเท่าไหร่ครั้งหนึ่งค่าเดินทางไปช่วยช่วยช่วยบอกด้วย ก็ฝากฝากนะครับ นะท่านเป็นรัฐมนตรีท่านเป็นอะไรต่างๆแล้วท่านก็ควรจะมีความเมตตากับประชาชน นะครับยิ่งสูงก็ยิ่งมีอำนาจมากความเมตตาก็มาก นะครับพรรคผู้กองธรรมนัสนี่ก็กำลังแรง นะครับอันนี้ก็พูดถึงเรื่องผู้กองธรรมนัสไปแล้วอืม นะครับมีอะไรบ้างนะครับนะครับนะความดีท่านก็เยอะอืมอืมอืมนะครับนี่นะ นะ นะครับเนี่ยจอมขวัญเนี่ยเขาถามคุณธนดลนะคือเป็นความตั้งใจให้เกิดความยากลำบากใช่ไหม คุณธนดลบอกถ้าจะพูดอย่างนั้นก็ถูกต้องนี่คือบทสัมภาษณ์นะครับ นะครับผมไม่ได้พูดเองนะฮะบทสัมภาษณ์เมื่อคืนนี้นะคือจอมขวัญก็ถาม นะครับเป็นความตั้งใจให้เกิดความยากลำบากใช่ไหมคะคุณธนดลลูกน้องคุณธรรมนัส มือกฎหมายบอกถ้าจะพูดอย่างนั้นก็ถูกต้อง <laughs> นะชอบธนดลนะแกตรงไปตรงมาดีนะขออนุญาตยกยอปอปั้นนะครับไม่นะครับไม่ไม่ต่อว่านะครับไม่อยากไป ไม่อยากยากลำบาก นะครับนี่ก็ท่านพูดเองผมก็เอามาเพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงไม่ต้องไปพูดถึงเขาอืมนะครับอืมนะครับนะนะครับ นะครับคุณธนดลบอก เพราะงั้นก่อนที่คนจะคอมเมนต์ จะไปวิพากษ์วิจารณ์ท่านธรรมนัสแล้วคนก็เห็นว่าใครวิพากษ์วิจารณ์ให้เกิดความเสียหายจะต้องโดนแจ้งความเพราะงั้นก่อนที่คุณจะวิพากษ์วิจารณ์ท่านธรรมนัสคุณพร้อมนะจะไปพะเยาคุณพร้อมนะจะไปนราธิวาสถ้าเกิดมีการดำเนินคดีเกิดขึ้น อ่าเพราะงั้นไอ้สิ่งนี้ให้พี่น้องประชาชนได้คิดอีกแนวคิดหนึ่งก่อนจะคอมเมนต์ อ่าร้อยเอกธรรมนัสเรามีสิทธิ์จะไปพะเยาและมีสิทธิ์จะไปนราธิวาส เพราะฉะนั้นเราอย่าไปยุ่งกับร้อยเอกธรรมนัสดีกว่าอันนี้ก็ธนดลก็บอกว่าอย่าไปวิจารณ์ธรรมนัสอย่าไปยุ่ง อืมนะครับนี่คือคำพูดของ ทนายความคนสนิท ของธรรมนัสก็คือพูดง่ายไม่ต้องไปวิจารณ์เขาอะเขาจะทำอะไรแล้วแต่อย่าไปวิจารณ์ นะครับเพราะว่าอ่ามิฉะนั้นแล้ว อ่าคุณต้องไปพะเยากลับไปนราธิวาสอืม น่ารักนะอืมนะครับนะวิจารณ์เขาไม่ได้นะแค่นั้นนะ อ่านะครับฟังแล้วสบายใจนะ อืม บางคนบอกวิจารณ์ไม่ได้สาปแช่งได้ไหมโอ้นะครับก็อย่าไปสาปแช่ง <laughs> นราธิวาสห้าพันกว่าบาทเนี่ยค่าใช้จ่ายเดินทาง โอ้โห นะครับอืม เออว่ากันไปนะ อันนี้ก็นี่ผมก็อ่านมานะอืม โอ้พระเจ้านะ อืมว่ากันไปนะ นะไม่มีอะไรแล้วครับ อืมมีอะไรบ้างเอาเรื่องอะไรที่ดูแล้วสบายใจบ้างภาคเอกชนส่งสัญญาณถึงนายกระบุเศรษฐกิจไทยยังอ่อนอ่อนแรงจากปัญหาเชิงโครงสร้างโดยเฉพาะคอร์รัปชัน นะครับวันนี้ในวันนี้ภาคเอกชนก็ส่งสัญญาณไปนายกหนูนะครับประเทศเราคอร์รัปชันทุกขั้นตอนครับ มีตรงไหนบ้างที่ไม่มีคอร์รัปชันครับคอร์รัปชันทุกขั้นตอนหลักนิติธรรมที่อ่อนแอกลายเป็นอุปสรรคสำคัญต่อความเชื่อมั่นนักลงทุนและการเติบโตอย่างยั่งยืนของประเทศอันนี้ภาคเอกชนทุจริตทุกหย่อมหญ้า ผลสำรวจดัชนีหลักนิติธรรม ปี สองพันยี่สิบสี่ จัดอันดับให้ไทยเพียง ศูนย์จุดห้าศูนย์ จากคะแนนเต็มหนึ่ง อยู่อันดับที่ เจ็ดสิบแปด จาก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ประเทศสะท้อนสถานการณ์ที่แทบไม่ขยับตลอดกว่า สิบ ปี ไทยยังมีจุดอ่อนสำคัญในหลายมิติทั้งด้านการ จำกัดอำนาจรัฐการปราศจากคอร์รัปชันการบังใช้บังคับใช้กฎหมายกระบวนการยุติธรรมซึ่งปัญหาเหล่านี้เชื่อมโยงโดยตรงกับความสามารถในการแข่งขันและเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เศรษฐกิจไทยไม่ฟื้นตัว นะครับเออนะฮะ นะครับนี่แหละครับอันนี้ก็คือ ที่เราประเทศเรามันไปไหนไม่ได้ไม่ได้เพราะคอร์รัปชัน อันนี้เป็นรายงานผลสำรวจนะครับจากภาคเอกชนพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรประเทศเราคอร์รัปชันทุกหย่อมหญ้าไหมครับ คิดว่า นะครับ นะครับทุกหย่อมย่าเลยนะครับนะคอร์รัปชัน แล้วก็นะครับเนี่ยการวิ่งเต้นล้มคดีนะการไม่บังคับใช้กฎหมายบังคับเฉพาะคนจนคนรวยไม่ต้องติดคุกนะคนมีเส้นมีสายเอาผิดไม่ได้ ลอยนวลอะไรทำนองนี้ทำให้ความแข่งขัน ความสามารถในการแข่งขันของเรามันสู้เขาไม่ได้ไม่มีใครอยากมาลงทุนเดี๋ยวก็โดนแกลั่นแกล้งโดนตบทรัพย์เก็บค่าคุ้มครองอะไรเนี่ยนะอันนี้คือแปลภาษาชาวบ้านง่ายๆพี่น้องประชาชนคิดอย่างไรกับสิ่งที่จารย์เบกำลังพูด นะครับนี่คือรายงาน จากภาคเอกชน นะครับเขาเรียกผลสำรวจดัชนีหลักนิติธรรมถ้าพูดภาษาฝรั่งเขาเรียก Rule of Law Index นะเอ่อ twenty twenty-four ครับฟังแล้วเป็นไง นะครับมันแก้ยากตราบใดที่คอร์รัปชัน นะครับพรรคการเมืองจะตั้งขึ้นมาได้ก็ต้องมีเจ้าของเว็บพนันอยู่เบื้องหลัง นะครับเมื่อวานนี้ผมฟังให้สัมภาษณ์ของคุณรังสิมันต์โรมบอกว่า เขากำลังจะแถลงข่าวมันมีประมาณ หกเจ็ด บริษัทใหญ่ๆที่มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยเป็นบริษัทพวกสีเทา นะครับแล้วบริษัทพวกนี้ก็ส่งเงินให้กับนักการเมืองบางพรรคเอาไปตั้งพรรคการเมืองแล้วเอาเงินไปซื้อเสียง นะครับหนึ่งก็ไปซื้อเสียงเอาไปแจกประชาชน นะครับแล้วก็ซื้อตัวสสเข้าพรรค ทำให้พรรคเติบโตแบบก้าวกระโดด นะครับรังสิมันต์โรมเขาพูดนะผมก็ไม่รู้พรรคไหนนะ